วันนี้พามาเที่ยวดูดอกทานตะวันเบ่งบานสวยๆนะครับ ที่ทุ่งบูรพา นะครับ สนามกีฬาจังหวัดอุบลนะครับ อันนี้เป็นทางเข้านะครับ ก็ เริ่มมืดแล้วนะครับ ตอนนี้ห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับ เขาก็เปิดไฟสวยงามนะครับที่นี่นะครับนี่ฮะ อันนี้แบบล่าสุดเลยนะครับ ทางเข้าก็สวยงามเลยนะครับ ดูทางเข้านะครับนี่ เห็นไหมฮะมีริบบิ้นด้วยนะครับ เป็นริบบิ้นเป็นทางเข้านะครับ ก็ตัดออกไปจะเป็น ตัวดอกทานตะวันนะครับ เป็นทุ่ง ทานตะวันทั้งหมดเลยนะครับ นี่ฮะ สวยไหมครับ ดอกกำลังเบ่งบานเลยนะครับ ดอกทานตะวันนะครับ สวยมากเลยนะครับนี่บรรยากาศยามเย็นก็อากาศไม่ร้อนด้วยนะครับ ดูสิครับ นี่ฮะเป็นบริเวณ ทางเข้าสนามกีฬาทุ่งบูรพาจังหวัดอุบลนะครับ นี่ ตัดไปดูด้าน หน้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ดอกทานตะวันเขาก็จะหันหน้าไปทางแสงอาทิตย์ ตอนนี้ตะวันกำลังจะตกดินแล้วนะครับนี่ครับ ดูดอกสวยๆนะครับ เนี่ยเขาก็จะหันหน้าเบ่งบานนะครับ ไปทางแสงอาทิตย์นะฮะนี่ นะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่แต่ละดอกนี่ กำลังสวยกำลังบานใหญ่ ๆ เลยนะครับ เป็นทุ่ง ทานตะวันของเขาเลยนะครับ มาดูทางด้านฝั่งนี้นะครับ เขาก็ หันหน้าไปทางด้าน ทิศตะวันตกนะฮะเพราะอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วเขาก็หันตามแสงตะวันไปทางนั้นนะครับ นี่นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ดอกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ มันก็จะมีบันไดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะครับ ด้านบนว่า บรรยากาศนี้เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปดูนะครับ ด้านบนว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ นี่ฮะขึ้นมาบนนี้นะครับ บรรยากาศแบบสุดยอดเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่ฮะ งูนนะครับ มี บ้านที่มีกังหันไกลๆด้วยนะครับ เห็นไหมนี่ฮะสวยครับสวยนะครับ นี่ฮะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ เป็น บ่อน้ำนะครับ สวยมากครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูได้นะครับ ตัวนี้ นี่ฮะ ให้ชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูด้านล่างกันนะครับ ทีนี้ไปดูกระท่อมดูอะไรด้านหลังนู้นนะครับ นี่ฮะด้านล่างนะครับ ลงมาจากด้านบน นี่ครับ สวยไหมครับ มาถ่ายรูปกันได้เลยนะครับ สวยมากนะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่ เห็นไหม ดอกทานตะวันกำลังเบ่งบานสวยงามมากๆเลย นะครับ ดูใกล้ๆนะครับนี่ฮะสวยไหมครับ เหมือนเดินอยู่ในดงดอกไม้สวยๆเลยครับ เดี๋ยวเดินไปดูด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านกังหันนะครับ สวยๆนะครับอยู่ใน กลางดงของดอกทานตะวันเลยนะครับนี่ สวยงามมากครับ เนี่ยด้านหลังไกลๆนะครับก็จะมีชิงช้านะครับให้เด็กโล้ด้วยนะครับให้เด็กเล่นด้วยนะครับเนี่ยมีกระท่อมนั่งกลาง ทุ่งทานตะวันนะครับสวยๆนะครับบรรยากาศดีมากนะครับถ้ามาช่วงประมาณ ก่อนก่อนจะมืดนี่สวยงามมากๆเลยครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเห็นไหมครับ สุดยอดเลยนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูได้เลยนะครับ ทุ่งทานตะวันนะครับก่อนเข้าสนาม กีฬาทุ่งบูรพาจังหวัดอุบลนะครับสวยๆเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะกระท่อมนะครับเอาไว้นั่ง นะครับกลางสวน ดอกทานตะวันนะครับนั่งไปชมดอกทานตะวันไปได้นะครับ นี่ฮะแต่ตรงนี้กำลังจะเริ่มบานนะครับตรงนี้กำลังจะเริ่มบานนะครับ คอยดูนะครับ มุมนี้นะครับก็จะมีบันไดให้ขึ้นไปอีกนะครับเพื่อถ่ายวิวตรงช่วงนี้แต่ว่าดอกยังเขายังไม่บานนะครับฝั่งนี้ต้องรออีกสักระยะเขาถึงจะบานสวยๆนะครับ นี่นะครับ เห็นบรรยากาศนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ผมถ่ายอยู่ตรงกลางเลยนะครับ สวยมากครับ ก็จะเห็นบรรยากาศต่างๆนะครับ ของดอกทานตะวันรอบทิศทางเลยนะครับ สวยงามครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมมาดูได้นะครับผมกำลังบานสวยๆเลยครับ